สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาคุยกันเรื่องของ การ จัดการความขัดแย้งนะคะ หรือว่าเดี๋ยวนี้จะมีคำศัพท์ใหม่เนาะที่แบบว่า toxic อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคำว่า toxic เนี่ยมันก็แปลว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบนะคะ toxic ของ แต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเอาง่ายๆคือเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเรา ไม่สบายใจ เวลาที่อยู่ในสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งหรือว่าบรรยากาศหรือว่ากับคนคนหนึ่งหรือว่าหลายๆคนหรือว่ารู้สึกกดดันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ ชีวิตเนี่ยมันจะเจอปัญหาเข้ามาได้อยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าเราทำงานเนาะนะคะแต่ว่าคือ ทัศนคติของเราเนี่ยค่ะในการทำงานน่ะ คือถ้าเราไม่เจอปัญหาเลยเนี่ยแสดงว่าเหมือนเราไม่ได้ทำงานเนาะ นะคะแล้วก็ตัวปัญหาที่เราเจอเนี่ยค่ะมันจะเป็นส่วนหนึ่งของ growth หรือว่าการเติบโตทั้งจากภายในของเราเนี่ยนะคะคือทำให้เราโตขึ้นแล้วเราก็จะมีวุฒิภาวะได้ดีขึ้นนะคะ เวลาที่เจอสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบนะคะเราก็ อาจจะต้องทำความเข้าใจนะว่า การที่เขาใส่อารมณ์โกรธใส่เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นเพราะว่าเขามีความทุกข์เนาะ แล้วก็การที่เรามีความทุกข์กับสิ่งที่เขาทำให้เราทุกข์เนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราโฟกัสที่สุดก็คืออารมณ์ของเราอะนะคะ แล้วก็ การจัดการกับความโกรธของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะแล้วก็แก้ได้ง่ายกว่าการที่เราจะไป จัดการคนอื่นนะ เพราะงั้นเนี่ยบางทีเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะ ไปแก้นิสัยไป จัดการคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคิดว่าเราจัดการตัวเองดีกว่าเนี่ยเราอย่าไปยุ่งกับ บุคลิกของเขาหรือว่า นิสัยของเขาเนี่ยถ้าไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบ เขาเรียกว่าจริงๆเรามีทั้งกฎหมายนะทั้งอะไรต่างๆที่คุ้มครองนะถ้าล้ำเส้นมากเกินไปเนี่ยโอเคเราก็มีทนายใช่ไหมคะมีเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆเนาะในกรณีที่แบบ toxic มากจนละเมิดเราอะไรเงี้ยนะคะนะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ การ ตอบโต้ใน ลักษณะเหมือน โต้เถียงกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยเราจัดการตัวเองอันเนี้ย จะง่ายกว่าแล้วก็มันจะไม่ยืดยาวนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวนี้เรามีโลกโซเชียลนะคะมันทำให้การตอบโต้เนี่ยมันไวขึ้นแล้วก็เป็นปัญหาเหมือนกันว่าบางทีถ้าเราควบคุมการเล่นโซเชียลของเราได้ไม่ดีหรือว่าเราไปให้ความสำคัญกับคอมเมนต์หรือว่ายอดวิวยอดไลค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันทำให้เราเครียดนะคะ แล้วก็คน toxic เนี่ย สิ่งสำคัญไม่ได้เป็นการจัดการเขานะแต่เป็นการจัดการตัวเรานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ในบ้านอันนี้สำคัญมากเลย เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยคนเราเนี่ยเรา หนึ่งเราต้องสัมพันธ์กับตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราต้องการอะไรในชีวิตเป้าหมายในชีวิตของเราเนี่ยเราทำงานไปเพื่ออะไร แล้วว่าเรามีโกมีคุณค่าให้คุณค่ากับอะไรนะคะแล้วก็ความใจดีเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเหมือนกันนะคะ อันต่อไปพอเราคอนเน็กกับตัวเองได้ เราเลือกคู่ชีวิตได้ใช่ไหมคะ คู่ชีวิตที่อยู่กับเราเนี่ยเราต้องรู้จักเขาให้จริงๆนะแล้วก็เขาก็ต้องรู้จักเราจริงๆด้วยนะคะเพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยเราเติบโตขึ้นนะคะเราจะยังคิดเหมือนเราคนก่อนเนี่ยมันอาจจะยากนะเราก็จะค่อยๆ เปลี่ยนตัวเองไปทีละเล็กทีละน้อยแต่ว่า พื้นฐานความเป็นเราอ่ะมันจะยังมีอยู่นะคะ ทีนี้ในเรื่องของคู่ชีวิต จะเป็นบัดดี้กับเราไปตลอดเนี่ยนะคะเราอาจจะไม่ได้เล่าให้เขาฟังทุกเรื่องหรอกนะคะแต่ว่าหลักใหญ่ๆในชีวิตเราเนี่ยเราควรจะเห็นคล้ายๆกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของความยืดหยุ่นเนาะถ้าเขาแข็งเราก็อ่อนถ้าเขาอ่อนเราก็แข็งนะคะก็คือ สามารถที่จะแบบปรึกษากันได้หรือว่าไปกันได้นะคะ อันต่อไปคือในความสัมพันธ์ที่เราเลือกไม่ได้นะคะอย่างเช่นกับคุณพ่อคุณแม่กับญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเรารู้สึกว่ามีบุคลิกบางอย่างที่ เราอาจจะรู้สึกอึดอัดหรือว่ารู้สึกว่า มันจะมีกรอบอะไรบางอย่างที่ อันรู้สึกว่า บางทีเราอาจจะเหมือนกับ พยายามที่จะไปเปลี่ยน ชุดความคิดอะไรบางอย่างนะคะแต่ความคิดที่ติดแน่นเนี่ย มันเป็น อะไรที่เรียกว่าเปลี่ยนยากนะคะเพราะงั้นเนี่ยในเมื่อเราเป็นคนรุ่นใหม่เนาะเราอยู่คนละเจเนอเรชันกันหรือว่าแม้แต่จะอยู่ในเจนเดียวกันอาจจะคิดไม่เหมือนกันก็ได้อันนี้เรายอมรับในความแตกต่างแล้วมันเป็นเสน่ห์ของมนุษย์อ่ะเพราะว่าเราจะต้องมีวิวัฒนาการเพื่อให้เราอยู่รอดถูกไหมคะถ้าเรายังคงหัวโบราณยังใช้ชุดความคิดแบบเก่าเราก็อาจจะเอาตัวไม่รอดก็ได้ในยุคใหม่อะไรเงี้ยนะเพราะงั้นอะไรที่เป็นเทคโนโลยีหรือว่าเป็นสิ่งใหม่ๆเราก็เรียนรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปนะคะทีนี้ในเรื่องของการจัดการอารมณ์เนี่ย บางทีเนี่ยเราจะโดนคนบางคนเนี่ยใช้อารมณ์กับเราเยอะๆนะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้คือเปลี่ยนตัวเราค่ะ อย่างขอแชร์ประสบการณ์นะ เราเคยมีแบบ ภาวะที่เรียกว่าเหมือนกับ ความขัดแย้งนะคะ เป็นความขัดแย้งในที่ทำงานนี่แหละนะคะ แล้วก็ มันลุกลาม ซึ่ง ถามว่า มันคาดเกินความคาดหมายของเราไหม เราไม่ได้เกินความคาดหมายนะคะ แล้ว เรา คิดว่า ในการที่มันเกิดคอนฟลิกต์อันเนี้ย มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่มันเป็นประโยชน์ เพราะงั้นเนี่ยเราต้องขอบคุณความ toxic ที่เราเจอ เพราะว่า เราในมุมมองของเขา เราก็อาจจะเหมือนเรา toxic กับเขาด้วยก็ได้นะ ซึ่ง มนุษย์เราเนี่ยเวลาที่มันมีอะไรขัดใจเราเนี่ย เราไปติดป้ายว่าอันนี้ไม่ดี อันนี้ไม่ดี อันนี้ไม่ดี แบบเนี้ยไม่เกิดประโยชน์นะคะ เราจะต้องมองในภาพใหญ่ ว่าตกลงเนี่ยเรามาทำงานหรือว่าเรามานั่ง ทำอะไรนะคะ แล้ว job งานที่เราทำเนี่ยทุกอาชีพจะต้องมี job description นะคะ คือแล้วแต่ความซับซ้อนของงานนะคะ ยิ่งถ้าเป็นงานที่มีความซับซ้อนเนี่ย มันจะมีภาระงานที่ทุกคนต้องรับผิดชอบถูกไหมคะ แต่มันจะเกิดปัญหาเมื่อ แต่ละคนเนี่ย รับผิดชอบไม่เท่ากัน หรือมันเกิดการเล่นพรรคเล่นพวกเนาะ ความ toxic ที่เรารู้สึกว่าเป็นปัญหามากในที่ทำงานเลยนะ คือการเล่นพรรคเล่นพวก แล้วก็การใช้อำนาจ ในการทำอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่า โดยที่อำนาจเนี้ยมันไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์กับองค์กร หรือว่ากับประชาชน เพราะว่าอาชีพแม่เนี่ยมันเป็นการให้บริการประชาชนนะคะ เพราะงั้นเนี่ย หนึ่งเราต้องยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต การไม่ทุจริต การแบบโปร่งใส ต้องโปร่งใสจริงๆนะคะ การโปร่งใสมันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของเงินนะทุกคน มันมีเรื่องของการอย่างเช่นลัดคิวก็ไม่ได้นะ ถูกไหม หรือว่าการแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆที่บางทีมองว่ามันไม่ได้เป็นตัวเงิน มันไม่ได้ว่าทุจริต แต่นั่นคือการทุจริต เพราะงั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป๊ะ 100% หรอก แต่ว่าในภาพรวมอะมันต้องไม่เดือดร้อนกับประชาชน เพราะว่าให้บริการประชาชนเราให้คุณค่ากับสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว มันไม่ใช่แบบเอาแต่ตัวเงินน่ะ นึกออกไหมคะ เพราะงั้นเนี่ย ในความ toxic เนี่ยพอเราเห็น ปัญหาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปจัดการเลยนะ มันจะมีการสะสมนะคะ เหมือนกันเลยนะ ในเรื่องของ ครอบครัวหรือว่าในเรื่องของที่ทำงานก็จะคล้ายๆกัน คือมันจะมีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆค่ะ เกิดขึ้นซ้ำๆแล้วมันสะสม โดยที่มันยังไม่ได้มีการเคลียร์กันออกมาเนาะ หรือว่า ถ้าเป็นคนในครอบครัวเนี่ย ส่วนมากเนี่ย เรื่องที่สะสมเนี่ย มันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ อาจจะน้อยใจ ความใส่ใจละเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแสดงสีหน้าท่าทางน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องในที่ทำงานเนี่ย มันมักจะเป็นเรื่องที่ใหญ่หน่อย เพราะว่ามันจะกระทบกับเรื่องของ เขาเรียกว่าระเบียบวินัยหรือว่าในเรื่องของกฎระเบียบในเรื่องของความเสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะงั้นเนี่ยในที่ทำงานมันก็จะต้องเครียด แบบต้องจริงจังไม่ควรจะผิดพลาดอะไรเงี้ยหรือว่าถ้ามีการผิดพลาดมันก็จะมีระบบจัดการความเสี่ยงอะไรต่างๆทีเนี้ยพอมีการใช้อารมณ์กันอย่างเช่นการประชุมกันหรือว่าการแบบหาคนผิดอะไรอย่างเงี้ยเรามักจะมันจะทำให้เกิดความรู้สึกแย่เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะการ โต้เถียงอะไรพวกเนี้ยมันก็ มา เขาเรียกว่า เกิดขึ้นเพื่อที่จะนำมาซึ่ง ผลลัพธ์หรือว่า solution อะไรบางอย่างนะคะ พอมันจบก็คือจบนะคะแล้วก็ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะ go on ได้แล้วเราก็จะรู้สึก strong ขึ้นนะคะแล้วมันทำให้เรามองโลกเปลี่ยนไปเลยนะคะ การ ใช้ คำว่า toxic เนี่ย เดี๋ยวนี้เห็นเยอะเลยไม่ว่าเวลาไปร้านหนังสือใช่ไหมบางทีมีคำในแง่ลบอะเนาะว่าการอยู่กับคนที่เฮงซวยบ้างหรือว่ารับมือกับคน toxic ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในความรู้สึกเนี่ยรู้สึกว่าเราปรับตัวเองง่ายที่สุดนะคะเขา toxic มาเราไม่ต้องตอบกลับไปแบบ toxic นะคะเราใช้เหตุผล แล้วก็ เขา เองนั่นแหละที่จะต้องหาเหตุผลซึ่งส่วนมากเนี่ยบางทีถ้าเขาหาเหตุผลไม่ได้นะคะเราจะกลายเป็นเหตุผล ในการกระทำผิดของเขาเนาะเพราะงั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยการที่เราไม่ได้ไปโต้ เขาเรียกว่าโต้เถียงต่อล้อต่อเถียงหรือว่าใช้คำพูดที่ไม่ดีกับเขาเนี่ยนะคะสุดท้ายเนี่ยการที่เป็นตัวเขาอะมันจะโชว์ออกมาเองว่าเขาเป็นคนยังไงเราไม่จำเป็นต้องไปบอกว่าใคร toxic ใครไม่ toxic หรอก มันสัมผัสได้อยู่แล้วแล้วถ้าเรามีทางเลือกเราย้ายงานค่ะ เราเปลี่ยนที่ทำงานได้ นะเราสามารถที่จะ เลือกได้นะคะแต่ถ้าเป็นในแง่ของครอบครัวที่เรารู้สึกว่าเป็นนิสัยที่เราอาจจะเข้ากันไม่ได้กับคนในครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยเราจัดการใจตัวเองก่อนว่า เราไม่โกรธนะเราไม่ได้ไป อยากจะเปลี่ยนแปลงเขานะเราเข้าใจที่เขานิสัยแบบนั้นแล้ว เราก็เป็นตัวของเราเองนี่แหละ นะคะถ้าเขาจะไม่เข้าใจมันก็เป็นเรื่องของเขา แต่ว่าเราก็จะปรับตัวเองให้เป็นแบบที่เขาว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะงั้นเราก็ต้องทำใจว่าก็เรานิสัยแบบเนี้ย แม่อาจจะไม่ถูกใจพ่ออาจจะไม่ถูกใจ ก็พยายามปรับ นะคะหรือไม่ก็อาจจะ เอาใจหน่อยนะคะเรารู้จักพ่อแม่เราดีที่สุดรู้จักพี่น้องญาติเราดีที่สุดอยู่แล้วเราไม่อยากมีปัญหากับเขาหรอกค่ะนะคะเราก็อาจ จะรู้อยู่แล้วแหละว่าเขาชอบไม่ชอบอะไรแล้วก็พยายามทำให้เป็นแบบที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะก็วันนี้ก็คุยกันเรื่องของการรับมือนะคะ กับ ความรู้สึกที่มัน toxic ที่มันเกิดขึ้นในใจเราอะ เนาะเพราะว่าการที่เราไปมองว่าคนอื่น toxic คนนั้น toxic อันเนี้ยแสดงว่าเราก็เริ่มที่จะมี ความขุ่นมัวเข้ามาในใจเราแล้วเราอาจจะกลายเป็นคนที่ toxic โดยที่ไม่รู้ตัวเนาะเราใจดีกับตัวเองค่ะคิดถึงคนอื่นในแง่ดีนะคะพอเราใจดีกับตัวเอง มองคนอื่นในแง่บวกด้วยเพราะว่าบางทีความ toxic มันเป็นส่วนเล็กๆเนาะเขาก็มีข้อดีเหมือนกันแม้แต่ตัวเราเองเราก็มีข้อเสียค่ะเราก็ไม่มีทางที่จะมีข้อดีตลอดหรอกนะคะแล้วก็ฝึกฝีมือในการทำงานของเราให้เฉียบคม มากขึ้นฝึกการสื่อสารที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะเหมือนแม่เองแม่ก็พยายามฝึกอยู่นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ